มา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 ซอยจุเนาะพี่น้อง เอาเอา จุไอ้
นี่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 
เอาเอา
จะดีคำอะไร
อืมปัวให้รถนี่
ห้องให้ห้องให้ห้องให้
ห้องให้ห้องให้ โอ้ปัวให้เลยเนาะ
โอ้คักแล้วเจียวนี่
มามามาพี่น้อง
แซ่บเจ้า
ซอยซอยเฝ้าตัดนะกินก่อนนะ เออ
ลองมึงดู
อืม
หวาน
เลยไปเลย
บ่กล้ากันลองมึง
โอ้จะไปเฝ้าได้บกล้านะ คันมาฮอดในป่านนี้แหละอย่าเฝ้ามาคันบกล้ากินอันนี้นะ
อ่า อ๋ออันนี้ก็คือ ทีมงานเนาะ อ่าทีมงานได้นี่ เออ เอาจุจุจุ จุจุ
เอานี่
นี่เหรอห้องไห้นี่เหรอ
เราบอกห้องให้
โอ้
ซีนมันนะ
มาห้องไห้เนาะพี่น้อง อืม อืมอืมพอตาม กินก่อนเนาะ ซอยจิ้นมองเลย จิ้นงามๆนะเลยได้ตับนะ
น้ำหนกเม็ด
นี่ตับนะเอาวะ
เออมา
ไปบวงตัวได้ด้วย
อืม
อีหยัง
ไปปาดตอนน้อยออกอีก
ตับเลยบ่กล้ากิน
ใส่บวง
ยำกาตัวนี้
เอาเอา
ตอนนี้มันดูรสชาติ
หอมก็เหลืออยู่นี่อันเดียว
เดี๋ยวเอาบักโคกเลย
อืม เอาใส่ใส่แฮนี่ พี่กองใส่เลยเลย เออ มามามา ที่ที่เบาเนื้อชาติเนาะเนี่ย มาเข้ามาใกล้ๆเลย
เอาเลยคำคำใหญ่
อืม
ๆเป็นไดเป็นไดหวานบ่
แต่มันมาได้
เอาเฮ็ดเด็ด
เอาตับที่มีตุ้ย
เออใส่ใส่ใส่
เด้ตับนี่
เอา
เออ
สามอันเลยเด้อ
เอา
เป็นบุกินอ่ะช่วยจูเอียนเนาะ
มา โอ้ยเฮียตับเฮีย
ช่วยจุเอียน
ซอยจุ
ไปล่างท้องอยู่ห้องหมอยังไง
ไม่ให้บ้ากินเนาะ
อืม
เยี่ยมันเขา
มา
เบ้นี่
อืม เฮียมกินมาเลยบ่
มันยังหยาบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจึงเลยเอาเอาเพี้ยเอามันออกมาอีก
ตับอยู่พี่
โอ้คักขนาดเนาะ
โอ้ย
แจ่วนะ
ก็มีอย่างในอันนั้น ขัง
นี่ชอบ ยังเอออยู่ในถุง
คะน้าได้ผ้าขี้ริ้วมันนะ
เอาก็ลกกันเนาะ
เอาเถอะ
เจาะฮะเจาะ
เอาเลยก่อนถูกกันอืม
ออกแล้วนะออกแล้วนะตอนนี้
จอนี้กินนี้ก็มี
ใครให้ไอ้หมดเลย
เออเอาจัดจัดไอ้ตุ้ย
ไปอะไรเพี้ยได้ไหม
อืมเลย
เอาเอาเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
อ่า
คำใหญ่ๆโลดเอาสดสดสด
ใช่นะ
โอ้ย
เอาอันนั้นไปใส่ละ มีลูก โต้ไปใส่ละ กินหรอ
เอาผู้ซอยก็ซอยผู้กินก็กินทั้งขาโค้งเลย
ที่ร้านก็ที่หมู
เออแม่นนะ
หยุดก่อน
นั่นละ
กำลังปรุงแจ่วอีก
โอ้ตัวตัดแบบนี้บ่ได้ปีงนี่ต้องตัดแรงลงนี่เลย
เออก็สิตัดแรงมานี่
ตัดเขาเลิกๆหน่อยนึงเลยนะเออ
มา
นั่นแหละ
ครับถ้วยมัน
ภาคนะแม่ตุ้ยภาคนะแม่
ไปรถ
แจ่วสดสด
โอ้ สดแท้เนาะ อันนั้นพันพันได้พันไข่ก็ได้คันตีนมันยาว พันตีนได้ปะ
อืมอันไหน
คนคน อืม
ไปให้เอา
สามสิบลืมมา สามสิบเสียง อืม
ผมอยู่วะ
นี่ปิ้งจี
อืมนั่นแหละ
ปิ้งนี่ก็ปิ้งแล้ว ต้นตัดเครื่องอีกเลย ต้นยาวนี่มันยาวโพด
บ่ต้นเฮ็ดเฮ็ดปิ้งปิ้งเป็นต้นใหญ่ๆแล้วค่อยมาสับเด้
มาเลย
มันสุกแล้วต้องมาสับเด้
ไปเข้าไปเข้าไป
เอามาสามสิบลืมมา
สามสิบกีบ แค่สามสิบกีบมาเนาะพันตับเนาะ
ลงลงโยกโยกนี่แล้วก็แล้ว โยกนี่เออ
หยวก
เออนั่นแหละ
โยกเลยจะบอกคำว่าโยกโยก
ไปแล้วนะ แต่สิเจาะเนี่ยคือน้ำนี่ เออแล้วไว้ที่น้ำ นี่นี่
โอ้ไปเลยแหละ
กบปืนถึงน้ำข้าว
คือน้ำ
อืมกันถึกน้ำละเขาคือว่าอะไรตัวถงน้อยฮะธรรมดาบ่ให้ถึกนะ
ไปเลยแหละ
เออ
มาซีกเฟลตตลอดซีกเฟลตซีก
บ่ถึกบ่ถึกบ่ถึก เดี๋ยวสูบไปใกล้ไปมันถึกนี่เอาจับออกไปมันด้วยถึกชิ้นเบิดแล้ว มันเหม็นเด้มันกุยเด้มันนี่น่ะมันแล้วเขาว่าเออเวลาปิ้งผู้หญิงก็กินบ่ได้เลยนี่
เอาเอาพาดพาดพาดเอาตัวสามสิบเรือออกมาโอ้แต่สุด เออแต่ที่น้ำ
เอาออกเอาออกเอาออกผู้น้าเดี๋ยวผู้น้าเดี๋ยวผู้น้าผู้น้าผู้บ่ต้องเอามานี่น่ะ
เล็ก เออเออ เออคุ้มน้ำ
แม่นแล้วกินเลยนะครับกินเลยคือเราเว่า มาถึงน้ำก็ถึงน้ำละขาว
ซอยละ
เออ น้ำ
จังได ตับหวานๆว้ายตอนบักใหญ่หนึ่ง
ดินแดงของเราเนี่ย ดินแดงซาที่
โอ้ ครับมันฮ้อนอยู่เว้ย
เนาะ สดๆเลยเนี่ย
มันจะปีนเนอะ มันมีลูกบอ
อืม
มันมีลูกบอ
มีลูกหันละน้อย
บ่มี
บอมีอ่ะ
นี่
เป็นตัวผู้หรือตัวแม่
สามสิบลืมมาก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
โอ้ไปเสียน้ำเลยนะ
ที่บ้านตอนนี้
เสียมันเนาะ
มันสะอาด
มันเจ็บเนี่ย โอ้
มีมันก็จะกินนะ นี่
เอา
ใส่แล้วพี่น้อง
ใส่
ใส่มัน พันกับชิ้นเลยหรือว่าสดๆก็ได้
เจ็บปะ
นี่หอมอ่ะ
เป็นไงตุ้ย
อันนั้นโคตรอืม
คักบ่ โอ้ยสุดยอด
เจ็บปะบอกด้วย ตับนี่กิน
มาเด้อมาแซ่บๆนำไอ้บ่าวตุ้ย
กินไหมมันนี่ ก็ตัดนะอืม
เออเอาอู้ช
อืมไม่ต้องเกี่ยว
นะ
อ๋อคือเป็นแต่แซ่บเนาะ แต่บ่บ่กล้ากิน
โอ้ใส่มันคักเว้ย
บ่บ่กล้ากินของดิบ
เฮ้ยไปว่าบ่กล้ากินของดิบ ค่าของก็ค่าแต่ของดิบมาแหละ
เป็นแต่แซ่บอยู่แต่บ่กล้ากินของดิบตอนนี้
ให้ใส่มันคักเว้ย
เหล้าแม่เป็นเย็นนะ
อ๋อ
เอ้ย
เป็นไงคักอยู่
แซ่บ
ครับ
อือ
เอามามาสามสิบลืมเลยใส่
เอา
ใส่สามสิบลืม
เอาสามสิบกีบเนาะสามสิบกีบ
บนนิว นิว
อุ้ย
ออกแม่
โอ้ไปได้นั่นน่ะเราคิดว่าเขา
กิโลนะ
บนยัง
นี่เอาอันนี้
ไปพูดกินบ่ได้นะ
โอ้ยตับงามๆ
อันนี้นั่นน่ะ
พี่น้องเลย
เอาไว้เถอะ
เฮีย
ช่วยช่วยออกต่างหาก บอกอันนั้น
เขาแบ้
เอาป้าไว้แล้วก็เขาใส่หลับ
ข้างในเขาแบ้ไม่เป็นสี กระดูก
เศร้าเศร้าเศร้าไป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 
ข้างหน้า
แม่ลูกกินได้บ่เนี่ยแม่เป็นเด็กหน่อย
นะ
เป็นเด็กหน่อยกินได้บ่
เกิน
กินได้กินได้กันกินได้นะกินรส
กินได้
กินรถผีดิบเด้
ฉันคือแหบไร
มันกล้ากินกินเลย
ผีดิบเด้กินอ่ะ
น้อยปิ้งค่อยกิน
เอาไอ้ตุ้ยจัดไอ้ตุ้ย
เนี่ย
อุ้ย
มึงเสื้อใครได้ เพราะเห็นหมานะ
เปลี่ยนกันนี่
โอ้ใส่มันเข้าเลยว่ะ
ไปมูจังได๋หามูอยู่ไส
ใส่ก็ใส่ดิบ
มันไปห้องเฮียเออมันไปตลาดน้ำแม่มัน
โอ้ย
สิเลยนะ อืม
อ๋อนี่ไปคนกันแล้วได้ ปิ้งมันนั่น
สิไรไม่เสียจ้ะเนาะมันตั้ง
ตัวยาวแต่ว่านี่
มีแต่เราว่าคือ ถ้าจะจวบจวบดีเลย
บ่เป็นเด้อ ซับ
กินนั่นใส่แก้มแก้ม